ค่ะก็เดี๋ยวเราซื้อจะทบทวนทั้งหมดให้นะคะ ก็คือตอนที่เรียนในห้องเรียนคาบเรียนสุดท้ายก็คือมันรวบเนื้อหาไปหน่อยนะคะ เวลามันน้อย เดี๋ยวเราจะพยายามไปช้าๆนะคะ นักเรียนสามารถใช้เวลาฟังสัก 5 นาทีเพื่อทบทวนในการสอบนะคะ อย่างคำศัพท์นะคะก็มีนะคะหนีเมินนะคะหนีเมินพวกคุณ ก็สังเกตว่าหนีหนีก็คือคุณใช่ไหมคะ เติมเมินเข้าไปก็คือพวกคุณอ่ะมีหนีแล้วก็ต้องมีวอนะคะหนีคุณวอฉันวอคือฉันวอเมินโทษค่ะวอเมินวอเมินก็คือพวกเรานะคะจำไว้ถ้าเกิดคำถามถามหนูว่าหนีเมินให้ตอบว่าวอเมินนะคะ พวกคุณจุดๆเวลาตอบก็ตอบพวกเราอะไรก็ว่าไปนะคะ ต่อไปคำที่3ค่ะ ออกเสียงว่าปาน ปานแปลว่าชั้นเรียนนะคะคำที่4ค่ะถงเสวยถงเสวยแปลว่าเพื่อนร่วมชั้นเรียนค่ะ ต่อไปคำที่สำคัญนะคะเป็นคำสำคัญของบทเราเลย ออกเสียงว่าอีก้อง อีก้องแปลว่าทั้งหมดค่ะ ต่อไปคำที่6คำนี้นักเรียนทราบอยู่แล้วนะคะ เรียนตั้งแต่เรื่องแรกนะคะ อ่านว่าโยแปลว่ามีค่ะคำสุดท้ายก็เป็นคำสำคัญสำหรับเรื่องนี้เช่นกันนะคะ ออกเสียงว่าตัวสาว ตัวสาวแปลว่าเท่าไหร่ ซึ่งในเรื่องนี้เราในบทเรียนนี้เราจะพูดถึงการถามจำนวนใช่ไหมคะ ดังนั้นเราคำว่าตัวสาวกับอีก้งเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเจอบ่อยก็ขอให้จำนะคะต่อไปมาดูวิธีการใช้ค่ะ อย่าลืมนะคะคำว่าตัวสาวใช้ถามจำนวนที่มากกว่า 10 ขึ้นไปนะคะ ก็คือบทที่แล้วเราเรียนคำว่าจีจีแปลว่ากี่ ใช้กับจำนวนน้อยๆนะคะ ไม่ถึง 10 แต่ตัวสาวเมื่อไหร่ใช้กับจำนวนที่มากกว่า 10 ขึ้นไปนะคะ วิธีใช้คือตัวสาวบวกลักษณะนาม บวกคำนามนะคะตัวอย่างเช่นขอยกตัวอย่างเดียวแล้วกันแล้วเดี๋ยวที่เหลือนักเรียนก็ลองอ่านเองนะคะก็ตัวอย่างเช่นตัวสาวนะคะ ตัวสาว ลักษณะในที่นี้มีหนังสือทั้งหมดกี่เล่มนะคะ ตัวสาว ตามด้วยเปิ่นที่เป็นลักษณะนามที่แปลว่าเล่มนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือซูซูก็คือนามหนังสือ รวมกันเป็นตัวสาวเปิ่นซูแปลว่ามีหนังสือจำนวนทั้งหมดกี่เล่มจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่นะคะคราวนี้มาดูที่ชีตค่ะโทษนะคะชีตใบนี้ทั้งหมดกี่เล่มนะคะ <coughs> คำว่าตัวสาวนะคะคราวนี้นะคะมาดู สำหรับการใช้คำศัพท์คำต่อไปนั่นก็คือคำว่าอีก้งนั่นเองนะคะอีก้งแปลว่าทั้งหมดนะคะ เวลาเราถามรวบยอดว่าทั้งหมดเท่าไหร่ทั้งหมดอะไรเราใช้คำว่าอีก้งอ่ะประโยคของเราก็คืออีก้งโยตัวสาวอีก้งแปลว่าทั้งหมดโยแปลว่ามีตัวสาวแปลว่าเท่าไหร่ รวมกันเป็นทั้งหมดมีทั้งหมดมีเท่าไหร่นะคะ เราจะบวกด้วยลักษณะนามแล้วก็คำนามค่ะเดี๋ยวลองยกตัวอย่างสักตัวอย่างนะคะ เช่นตัวอย่างนะคะ一共有多少本书เห็นไหมคะ一共ทั้งหมด有มี多少เท่าไหร่本ลักษณะนามนะคะคำว่าเล่มแล้วก็ซูก็แปลว่าหนังสือ รวมทั้งประโยคนะคะ แปลว่ามีหนังสือทั้งหมดจำนวนกี่เล่มนะคะอ่ะคราวนี้มาดูคำศัพท์ของส่วนที่2ของเรากันนะคะ คำศัพท์ของส่วนที่2ของเรานะคะ เริ่มคำแรกค่ะ ตั้งใจฟังนะคะหนานเซิงแปลว่าผู้ชายนะคะคำที่2女生แปลว่าผู้หญิงค่ะคำที่3学校แปลว่าโรงเรียนค่ะ ต่อไปค่ะ学生แปลว่านักเรียนค่ะ ต่อไปค่ะเหล่าชื่อแปลว่าคุณครูค่ะ ต่อไปป่ายแปลว่าร้อยนะคะ ต่อไปค่ะเชียนแปลว่าพันนะคะ ก็หลักๆก็ดูสักนิดนึงแล้วกันนะคะ อย่าเอา keyword แล้วกัน อย่างน้อยเนี่ย男生ผู้ชาย女生ผู้หญิงนะคะ แล้วก็อันนี้จำได้อยู่แล้วเหล่าชื่อใช่ไหมคะอ่ะจำแค่เหล่าชื่อกับ学生แล้วกัน学生นักเรียนเหล่าชื่อคุณครูนะคะ ส่วน学校ไม่เป็นไรก็ได้ค่ะดูผ่านๆแต่อย่างน้อยจำ男กับ女ไว้นะคะ男ชาย女หญิงนะคะ学生นักเรียนเหล่าชื่อคุณครูนะคะอ่ะมาลองดูประโยคกันค่ะ ลองดูคำนี้แล้วคิดว่าตัวเองแปลได้ไหมคะอ่ะ你们อ่ะพวกคุณ班แปลว่าชั้นเรียนชั้นเรียนของพวกคุณอ่ะคำนี้เพิ่งเรียนไป一共有多少อ่ะแปลว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่ใช่ไหมคะ个เป็นคำลักษณนามของคนค่ะ ตามด้วย同学แปลว่าเพื่อนร่วมชั้นเรียน ทั้งประโยค ในชั้นเรียนของคุณมีเพื่อนร่วมชั้นเรียนทั้งหมดกี่คน อย่าลืมนะคะ ถาม你们ตอบ我们นะคะ ถาม你ตอบ我แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ทวนคำถามค่ะ ถาม你们班ก็ตอบ我们班นะคะ ตามด้วยรูปประโยค一共有แล้วก็ตามด้วยจำนวนลักษณะนามแล้วก็คำนามค่ะ ต่อไปนะคะ คราวนี้เราก็เปลี่ยนคำนามข้างหลังจาก同学จาก同学ใช่ไหมคะเพื่อนร่วมชั้นเรียนมาเป็น男生男生คือใครคะ男生คือผู้ชาย ดังนั้นประโยคนี้พูดเหมือนเดิมเลยแค่เปลี่ยนเพื่อนร่วมชั้นเป็น นักเรียนชายเฉยๆนะคะ ทั้งประโยคค่ะ你们班ชั้นเรียนของพวกคุณ一共有多少มีทั้งหมดจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็ตามด้วย个ที่แปลว่าคน แล้วก็男生ที่แปลว่าผู้ชาย รวมกันเป็นชั้นเรียนของพวกคุณนะคะ มีนักเรียนชายทั้งหมดกี่คน เวลาตอบอย่าลืมนะคะ ถาม你们ตอบ我们นะคะ ถาม你们班ตอบ我们班ชั้นเรียนของพวกคุณ ก็ตอบว่าชั้นเรียนของพวกฉัน ตามด้วยรูปประโยค一共有สำหรับจำนวนลักษณะนามแล้วก็คำนาม หนูก็ใส่แค่จำนวนไปว่ามีนักเรียนชายกี่คนนะคะ ใส่จำนวน ตามด้วยลักษณะนามก็คือ个แล้วก็นามก็ยกลงมาก็คือ男生ต่อไปนะคะ อันนี้ง่ายสุดเลย keyword ของเราดูตัวเดียวพอค่ะ keyword เขาก็คือ女生ก็คือผู้หญิง นอกนั้นเหมือนเดิมหมดเลยก็คือ你们班一共有多少女多少个女生ห้องเรียนชั้นเรียนของพวกคุณมีนักเรียนหญิงทั้งหมดกี่คน วิธีการตอบนะคะ ถาม你们ตอบ我们ถาม你们班ตอบ我们班ชั้นเรียนของพวกฉันตามด้วยรูปประโยค一共有แล้วก็มีกี่คนใส่ลักษณนามกับนามไปนะคะ ต่อไปนะคะ你们学校สังเกตไหมเปลี่ยนอะไรจาก班ชั้นเรียนเปลี่ยนเป็น学校ที่แปลว่าโรงเรียนนะคะ ดังนั้น你们学校จึงแปลว่าโรงเรียนของพวกคุณ ซ้ำอีกแล้วเห็นไหมคะ一共有多少个老师มีคุณครูทั้งหมดเท่าไหร่นะคะโรงเรียนของพวกคุณแล้วก็ตอบ我们学校นะคะถาม你们ตอบ我们นะคะ我们学校ก็แปลว่าโรงเรียนของพวกเรา一共有มีทั้งหมด เราก็ใส่จำนวน เดี๋ยวเราจะมาทบทวนจำนวนที่เกินร้อยจำนวนหลักร้อยหลักพันกันนะคะ ไม่ยากค่ะ ต่อไปประโยคสุดท้ายนะคะ ถาม你们ตอบ我们你们学校นะคะ你们学校ก็แปลว่าโรงเรียนของพวกคุณ รูปประโยคเดิม一共有多少มีทั้งหมดเท่าไหร่ ตามด้วยลักษณะก็คือ个แล้วก็ตามด้วยคำนามของเราก็คือ学生นะคะ ตรงข้ามกับ老师老师คืออาจารย์学生คือนักเรียน ดังนั้นรวมทั้งประโยค โรงเรียนของพวกคุณ你们学校มีนักเรียนทั้งหมดกี่คนนะคะ ถาม我们เหมือนเดิมค่ะตอบ我ถาม你们ตอบ我们นะคะ ถาม你们学校ก็ตอบ我们学校ถามว่าโรงเรียนของพวกคุณก็ตอบว่าโรงเรียนของพวกฉันนะคะ ตามด้วยรูปประโยค一共有นักเรียนโรงเรียนเรามีประมาณ1,000กว่าคนนะคะ ประมาณ1,600ได้นะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะต้องเรียนเลขจำนวนหลักร้อยและหลักพันขึ้นไป เพื่อใช้ในการฝึกพูดค่ะ แล้วก็ใช้ในการทำข้อสอบด้วยนะคะคราวนี้เรามาลองดูแบบฝึกหัดกันค่ะ ลองดูในชีทของนักเรียนนะคะ ดูอันไหนก่อนดี ดูอันนี้ก่อนค่ะอันนี้เราซื้อแปลให้แล้ว ลองแปลดูเหมือนเดิมเมื่อกี้ดูคร่าวๆแล้วกันนะคะ เมื่อกี้แปลปากเปล่าไปตั้งเยอะแล้วนะคะ A 你们班一共有多少男生นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแบบฝึกหัดทั้ง 4 หน้านะคะที่ได้เรียนใน 2 ครั้งสุดท้ายและต้องใช้สอบนะคะที่เน้นๆหน่อยก็คือหนีเมินกับวอเมินอย่าลืมนะคะหนีเมินพวกคุณวอเมินพวกเรานะคะ พวกฉันพวกเรา อันนี้ก็เมื่อกี้ก็ อธิบายไปหมดแล้วนะคะ ก็จะเน้นหน่อยก็คืออีก้งทั้งหมดแล้วก็ตัวสาวเท่าไหร่ อย่าลืมนะคะ ตัวสาวใช้กับจำนวนที่มากกว่า 10 ขึ้นไปนะคะ อย่างอันนี้ก็ไม่พูดซ้ำแล้วเนาะเมื่อกี้ลอง แปลหนึ่งประโยคให้แล้วก็คือตัวสาวปังซูก็คือหนังสือจำนวนกี่เล่ม ที่เหลือนักเรียนก็ไปสังเกตเอาเองแล้วว่าลักษณะนามมีอะไรบ้างนะคะ เปิ่นเล่มนะคะ ใช้กับคำนามซูหนังสือสือเตียนพจนานุกรมนะคะ ต่อไปค่ะจื้อใช้กับปากกานะคะ แปลว่าด้ามหรือแท่ง ปีปากกา เชียนปีดินสอ สุดท้ายค่ะเก้อเก้อก็คือคนใช้กับคนนะคะ อันนี้ก็คือถงสีมีเพื่อนร่วมชั้นเรียนทั้งหมดจำนวนกี่คนนะคะ ต่อไปชี้ที่ 2 ค่ะ ชี้ที่ 2 นะคะ อันนี้ก็ให้แปลไปแล้ว เมื่อกี้ก็ลองแปลคร่าวๆไปแล้วนะคะ วิธีการใช้อีก้งนะคะ เราจะใช้คำว่าอีก้งโยตัวสาวมีทั้งหมดเท่าไหร่ ตามด้วยลักษณะนามแล้วก็คำนาม อย่างเมื่อกี้ก็ลองดูแล้วนะคะอีก้งโยตัวสาวเปิ่นซู อีก้งโยตัวสาวก็คือมีทั้งหมดเท่าไหร่ เปิ่นเล่มซูหนังสือก็แปลว่ามีหนังสือทั้งหมดจำนวนกี่เล่ม ส่วนที่เหลือนักเรียนก็ไปสังเกตเอาเองนะคะ ว่าเราจะแก้ไขเฉพาะ ลักษณะนามเท่านั้น เช่นเปิ่นเล่ม จื้อแท่ง เก้อคนนะคะ อันนี้ไปแปลเอาเองเนาะ ต่อไปค่ะ ให้ตอบคำถามนะคะ ตัวอย่างเช่น ข้อ 1A 你一共有多少本书 เท่าที่ ครูตรวจการบ้านของ 6 กับ 2 นะคะ ก็จะสังเกตว่า นักเรียนบางคนใช้จำนวนที่น้อยกว่า 10 ซึ่งถ้าสมมติใช้อู่ใช้ ปาแค่นี้ค่ะ มันก็จะน้อยไปนะคะ ให้ใช้จำนวนที่มากกว่า 10 ขึ้นไป เช่นประโยค我一共有20本书ฉันมีหนังสือทั้งหมดกี่เล่มคะ20ก็คือ 20 เล่มนั่นเองนะคะ อันนี้ถามหนีเมินปานอย่าลืมนะคะ ถามหนีเมินปานตอบให้ครบตอบ我们班班แปลว่าเพื่อนร่วมชั้น เพื่อนร่วมชั้นเรียนของคุณ一共有多少个同学มีทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ก็ตอบไปค่ะ我们班一共有36个同学นะคะ我们班ชั้นเรียนของพวกเรา一共有มีทั้งหมด36 36个คน同学เพื่อนร่วมชั้นก็แสดงว่าเพื่อนร่วมชั้นเรียนของเรามีทั้งหมด 36 คน ต่อไปค่ะ你一共有多少支笔คุณมีปากกาทั้งหมดเท่าไหร่ ถาม你ตอบ我นะคะ เสร็จแล้วก็ตอบประโยคว่า我一共有จำไว้แค่ว่าจำนวนต้องเติมจำนวนที่มากกว่า 10 ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยจื้อลักษณะนามแล้วก็ปีคำนามนะคะ สุดท้าย你一共有多少支铅笔ถาม你ตอบ我นะคะ แล้วก็ตอบ一共有จำไว้แค่ว่าถาม多少ตอบจำนวนที่มากกว่า 10 ขึ้นไปนะคะ เราก็เลยตอบว่า十五支铅笔มีดินสอทั้งหมด 15 แท่งค่ะ อันตรงนี้ก็มีอะไรมากนักเรียนสังเกตว่าถาม你ตอบ我ถาม你们ตอบ我们นะคะ ถาม你们班ตอบ我们班ตอบให้ครบตามด้วย一共有นะคะ อันนี้คือโครงสร้างของมัน ต่อไปชี้ไปที่ 3 ค่ะ เมื่อกี้นะคะ เน้นหน่อยนะคะ คือ男生กับ女生男生ผู้ชาย女生ผู้หญิงนะคะ แล้วก็อันนี้คือเน้นคำนามนะคะ学生นักเรียน老师อาจารย์นะคะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวไปดูการนับเลขอีกหนึ่งรอบนะคะ 百แปลว่าร้อย千แปลว่าพันค่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะคะ มาดูการตอบคำถามตามความเป็นจริงค่ะ A 你们班一共有多少个男生ต้องมี个ด้วยนะ มันตกคำว่า个นะคะ你们班ชั้นเรียนของพวกคุณ一共有多少มีทั้งหมดเท่าไหร่男生เมื่อกี้เรียนแล้วนะคะ ผู้ชาย แสดงว่าชั้นเรียนของคุณมีนักเรียนชายทั้งหมดกี่คน ก็ถาม你们ตอบ我们ถาม你们班ตอบ我们班นะคะ ตามด้วย一共有มีทั้งหมด十七个男生นี่มันเขียนตกไปนะคะ ห้องนี้ห้อง6กับ4มีนักเรียนชายทั้งหมด17 คนนะคะ ก็เลยใช้十七个นะคะ ต่อไปค่ะ你们班一共有多少个女生你们班ชั้นเรียนของพวกคุณ一共有多少แปลว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่女生แปลว่านักเรียนหญิงหรือผู้หญิงนะคะ ถาม你们ตอบ我们ค่ะ ถาม你们班ตอบ我们班ตามด้วย一共有ห้อง6กับ4มีนักเรียนหญิงทั้งหมด 19 คนนะคะ ก็ใช้十九ตามด้วย个แล้วก็女生ค่ะ ต่อไปนะคะ เปลี่ยนตรงนี้แล้วนะคะ你们学校一共有多少个老师你们พวกคุณ学校โรงเรียน你们学校ก็คือโรงเรียนของพวกคุณ一共有多少มีทั้งหมดเท่าไหร่个老师มีครูทั้งหมดกี่คนนะคะ วิธีการตอบนะคะ ถาม你们ตอบ我们ถาม你们学校ตอบ我们学校นะคะ ตามด้วยรูปประโยค一共有นะคะ ตามด้วย 100 ก็คือ一百二十ก็คือ 120 ประมาณนะคะ个老师แปลว่าโรงเรียนของเรามีคุณครูทั้งหมด 120 คนค่ะ อันนี้ขอโทษที่เราลืมเขียนพินอินก็ฟังไปก่อนนะคะ ถามว่า你们学校一共有多少个学生你们学校โรงเรียนของพวกคุณ一共有多少มีทั้งหมดเท่าไหร่个学生มีนักเรียนทั้งหมดเท่าไหร่นะคะถาม你们ตอบ我们ถาม你们学校ก็ตอบ我们学校ตามด้วย一共有มีทั้งหมดนะคะ อันนี้จำนวนมากกว่า 1,000 นะคะ一千六百1,600โดยประมาณนะคะ个学生นะคะอันนี้นักเรียนลองไปดูเองหลักๆ ดูนะคะ男生女生老师学生นี่คือคำศัพท์ที่ควรจำนะคะอ่ะต่อไปชีตไปสุดท้ายนะคะอ่ะสำหรับเรื่องตัวเลขเดี๋ยวเราซือจะอัดแยกอีกทีนะคะ